เฮ้ย
อะไรคะ
นี่ไงเธอ
ว่า
พรบอ่ะ บอกว่าเนี่ยสูญเสียน้องชายอ่ะจ่ายแค่สองแสนห้าเอง
อ๋อเรื่องนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ เพราะคู่มือตีความฉบับใหม่หลัง หนึ่ง เมษายน หกสาม ได้บอกเอาไว้ว่ากรณีสูญเสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถสืบพันธุ์ค่าเสียหายเบื้องต้น ซึ่งหากเราเป็น ผู้ขับขี่แล้วเป็นคนที่ผิดอะค่ะ จะจ่ายแค่ สามหมื่นห้าพัน บาท ในขณะที่ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกและเป็นผู้โดยสารของทั้งสองฝ่ายนะคะ จะจ่ายที่ สองแสนห้าหมื่น บาท แต่คงไม่มีผู้ชายคนไหนในโลกที่จะรับค่าชดเชยได้เพียงเท่านี้ถูกต้องไหมคะ นั่นเลยเป็นที่มาของการมีพรบแค่นี้เนี่ยเอาไม่อยู่แน่ๆ จึงควรที่จะต้องมีประกันรถยนต์ภาคสมัครใจไม่ว่าจะเป็นชั้น หนึ่ง สอง สองบวกสามบวก หรือแม้แต่ สาม ธรรมดาธรรมดาติดรถไว้ ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ
ก๊อตไปซื้อกระจับให้พี่หน่อย
โห